สวัสดีค่ะ พบกับทาโนชินิฮงโกะภาษาญี่ปุ่นแสนสนุกกันอีกแล้วนะคะ และวันนี้นะคะทางช่องของเราก็ยังคงมีความรู้ภาษาญี่ปุ่นมานำเสนอกันเช่นเคย และวันนี้นะคะจะมีอะไรมานำเสนอเราไปดูกันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำช่วยท้ายประโยคภาษาญี่ปุ่นนะคะ จริงๆแล้วคำช่วยท้ายประโยคนะคะจะมีหลากหลายคำมากเลยนะคะ วันนี้นะคะจะยกมา ห้าคำด้วยกันอ่ามีอะไรบ้างมาดูกันเลยนะคะ ก็จะมีโย เนะ โยเนะ นา คานา นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำช่วยท้ายประโยคนะคะ ที่ค่อนข้างจะใช้บ่อยเนาะ ก่อนหน้านี้นะคะเคยมีน้องอาเขียนคำถามมาเนาะ เกี่ยวกับคำว่าโยกับเนะเนี่ยใช้ยังไง มันต่างกันยังไงนะคะ พี่ก็ได้ตอบไปในกล่องข้อความแล้วนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ พี่ก็ได้ทำคลิปขึ้นมานะคะ เพื่อที่คนอื่นจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในแต่ละคำช่วยนะคะ ใช้อย่างไรมีความหมายอย่างไรนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะ เรามารู้จักคำช่วยเหล่านี้กันก่อนนะคะ มาดูที่คำอธิบายนะคะ คำช่วยทั้งหมดนี้นะคะ เป็นคำลงท้ายประโยคนะคะ บางคนจะเรียกว่าคำช่วยท้ายประโยค เพราะคำเหล่านี้จะไปอยู่ที่ท้ายประโยคนะคะ แล้วคำเหล่านี้มีไว้ทำอะไรนะคะ เพื่อแสดงท่าทีหรือความรู้สึกในการสื่อสารข้อมูลจากผู้พูดสู่ผู้ฟัง และยังทำให้ประโยคที่พูดมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นอีกด้วยนะคะ ถ้าใครที่ชอบดูละครญี่ปุ่นหรือการ์ตูนญี่ปุ่นนะคะ จะได้ยินคำพวกนี้อยู่ท้ายประโยคบ่อยมาก และในคลิปของเราที่ผ่านๆมานะคะ พี่ก็จะใช้คำเหล่านี้บ่อยมากเช่นกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวเลยนะคะ ตัวแรกเลย เนะ หรือบางครั้งออกเสียงยาวเป็นว่านี่นะคะ มาดูคำอธิบายกันก่อนนะคะ คำว่าเนะนะคะ เป็นคำช่วยที่ใช้จบประโยคแสดงความรู้สึกต่อเรื่องของผู้พูดนะคะ และพร้อมกันนั้นก็จะดึงให้ผู้ฟังเนี่ยเห็นด้วยกับสิ่งนั้นว่าคุณเห็นด้วยไหมนะคะ มีความรู้สึกเป็นอย่างเดียวกันนะคะ เพราะเราใช้ตัวนี้เนี่ยภาษามันจะมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้น อ่าอาจจะยังงงกันอยู่ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ จะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ ตัวอย่างประโยคแรกนะคะอ่า เอ ถามบอกว่าวันนี้อากาศดีจังเลยเนาะนะคะเคี่ยวว่าอีเทงคิเดสแน่ เคี่ยวว่าอีเทงคิเดสแน่เคี่ยวคือวันนี้นะคะ ใช้คำช่วยวะมา แล้วตามด้วยอีแล้วตามด้วยเท่งขีนะคะ อีคือดี เท่งขีคืออากาศนะคะ เดสนะคะ เป็นคำลงท้ายประโยคแล้วต่อด้วยเน่นะคะ เป็นการดึงดูดให้ผู้พูดเห็นด้วยกับสิ่งที่ตัวพูดใช่ไหมคะ ในที่นี้เน่ตัวนี้จะหมายถึงว่าเนาะนะคะ แล้วบีก็ตอบว่า อืม ก็ใช่นะ อ่า เห็นด้วยกับ A ใช่ไหมคะ ว่าคิดว่าบอกว่าวันนี้อากาศดีนะคะ บอกว่า เอ๊ โซเดสแน่ เอโซเดสแน่นะคะโอเคนะคะ น่าจะพอเห็นภาพกันมากขึ้นนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างถัดไปนะคะ จะได้เข้าใจกันมากขึ้นนะอ่าตัวอย่างที่สองนะคะอ่าภาษาไทยพูดว่าคุณโทนี่พูดภาษาญี่ปุ่นได้ด้วยเหรอ เก่งจังเลยนะอ่าอันนี้จะมีความหมายว่านะนะคะอ่าภาษาญี่ปุ่นพูดว่าโทนี่ซังว่านิฮงโกโมฮานาเซรุโนะโจสึดะเน่โทนี่ซังว่านิฮงโกโมฮานาเซรุโนะโจสึดะเน่
上手だね。
เดี๋ยวเรามาดูความหมายโทนี่ซังคือคุณโทนี่นะคะ ตามด้วยคำช่วยว่านิฮงโกะคือภาษาญี่ปุ่น ใช้คำช่วยโมมาแปลว่าด้วยนะคะฮานาเซรุคือสามารถพูดได้ แล้วตามด้วยโหนลากขึ้นเสียงสูง จะเป็นการแสดงคำถามนะคะ อันนี้จะมีความหมายว่าคุณโทนี่พูดภาษาญี่ปุ่นได้ด้วยเหรอโจสึดะเน่นะคะโจสึจะแปลว่าเก่งนะคะ เราเคยเรียนคันจิตัวนี้ไปแล้วเนาะแล้วตามด้วยคำจบประโยคว่าดะแล้วก็เน่นะคะ ตัวนี้ก็จะมีความหมายว่าเก่งจังเลยนะอ่าโอเคนะคะ และตัวอย่างถัดมานะคะอ่าภาษาไทยพูดว่าเท่จังเลยเนาะคาโคอิเน่คาโคอิเน่นะคะ อันนี้คือจะเป็นการเชิญชวนให้เพื่อนเห็นด้วยเนาะโอ้ยว่าคนนี้หล่อจังเลยอะนะคะ หรือเท่จังเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะการคล้ายๆเชิญชวนให้เพื่อนเห็นด้วยเนาะว่าโอ้ยคนนี้เท่จังเลยหล่อจังเลยนั่นเองนะคะอ่ะมาดูตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ จะได้เห็นภาพกันมากขึ้นนะคะ A นะคะบอกว่าเมื่อวานงานยุ่งมากทำ โอ ที จนถึงห้าทุ่มเลยนะคะ A บอกมาภาษาญี่ปุ่นพูดว่า昨日とっても忙しくて夜じゅういちじまで残業をしました。昨日とっても忙しくて夜じゅういちじまで残業をしましたนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูความหมายทีละอันเลยนะคิโนคือเมื่อวานนะคะทดเทโมแปลว่ามาก อิโซกาชิแปลว่ายุ่ง แล้วเราต้องการจะเชื่อมประโยคเราเปลี่ยนจากอิเป็นคุเตะนะคะ ก็จะเป็นการเชื่อมประโยคนะคะ ก็คือแบบยุ่งมากเลย โยรุคือกลางคืนถูกไหมคะ จูอิจิจิก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกาของกลางคืนก็คือห้าทุ่มนั่นเอง มาเดะคือจนถึงนะคะซังเกียวคือการทำงาน overtime หรือทำ โอ ที นั่นเองนะคะ ใช้คำช่วยโอแล้วก็ชิมัสนะคะชิมัสตะก็คือเป็นการแสดงถึงรูปอดีตนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เลยจะมีความหมายว่าเมื่อวานยุ่งมากทำ โอ ที จนถึงห้าทุ่มเลยนะคะอ่ะทีนี้ B บอกว่าอะไร โอ้โห นั่นลำบากเลยนะอ่ะแสดงความเห็นใจเนาะเออเข้าใจเขาเป็นการแสดงความรู้สึกนะคะโซเรวะไทเฮนดัตตะแน่
それは大変だったね。
อันนี้ก็จะเป็นการแสดงความรู้สึกนะคะ เห็นอกเห็นใจคนที่ทำงาน โอ ที เมื่อวานนี้นั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างจะได้เข้าใจกันมากขึ้น อืม อันนี้จะบอกว่าอะไร A บอกว่ารสชาติเป็นอย่างไรบ้างนะคะอาจิวาโดเดสกะ อาจิวะโดเดสกะ อาจิจะแปลว่ารสชาติ ตามด้วยคำช่วยว่าโดเดสกะแปลว่าอย่างไรบ้างนะคะ B ก็ตอบว่าหวานมากเลยนะคะนะคะとっても甘いですね
とても甘いですね。
นะคะ อันนี้ก็คือต้องการจะบ่งบอกของความรู้สึกว่ามันหวานค่ะนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ โอเคนะคะ เราก็เห็นประโยคในหลายๆตัวอย่างกันแล้วเนาะ น่าจะพออิเมจกันได้บ้างแล้วนะคะ ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันใช้ในกรณีไหนบ้างนะคะ มันอาจจะยากสักนิดนึงเนาะสำหรับคนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นใหม่ๆนะคะ ตอนพี่เรียนก็เช่นกันนะคะ จะใช้โหยใช้เนเนี่ยมันใช้ยังไงนะคะ ก็มีความสับสนในตัวอยู่เหมือนกันนะคะ ฟังบ่อยๆ ดูบ่อยๆ แล้วก็พยายามสังเกตนะคะ เดี๋ยวมันก็จะเกิดความเข้าใจขึ้นมาเองนะคะ ยังไงก็ลองสังเกตกันดูนะคะอ่าเดี๋ยวมาดูตัวถัดไปนะคะ ตัวที่สองคือโยหรือโยนะคะ ออกเสียงได้ทั้งสองแบบเนาะ แล้วแต่ความรู้สึกที่เราจะใส่ไปนะคะ เรามาดูความหมายก่อน อ้าว โยมีคำอธิบายค่อนข้างยาวนิดนึงเนาะ เป็นคำช่วยที่ใช้จบประโยคแสดงอารมณ์ของผู้พูด หรือบอกกล่าวเรื่องราวให้ฝั่งตรงข้าม ผู้ไม่รู้อะไรเลยได้ทราบ นั่นหมายความว่าคือเราต้องการจะบอกความรู้สึกเราให้คู่สนทนารับรู้ ซึ่งคู่สนทนาอาจจะไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ยังใช้ในเมื่อต้องการจะเน้นความรู้สึกหรือความเห็นของตนเองต่อผู้ฟังนะคะ การใช้โหยนะคะ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะเมื่อเวลาคุยกับผู้ใหญ่นะคะ บางครั้งจะมีนัยยะว่าผู้พูดมีสถานะสูงกว่า มีความรู้มากกว่านะคะ ดังนั้นเวลาเราใช้โหยเยอะๆเนี่ยกับผู้ใหญ่เนี่ยต้องระวัง หรือแม้จะเป็นการสนทนากับเพื่อนก็ตาม ถ้าใช้มากเกินความจำเป็น อาจจะทำให้ถูกมองว่าเราเป็นพวกหยิ่งหรือพวกรู้เยอะเอาความคิดตัวเองเป็นหลักไม่สนใจความคิดของผู้อื่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่เราจะต้องระมัดระวังในการใช้โยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะอ่าตัวอย่างประโยคแรกอ่าพูดว่าอะไรเอ่ยอ่า เอ บอกว่าเมื่อวานสอบภาษาอังกฤษเป็นอย่างไรบ้างอ่าเมื่อวานมีการสอบภาษาอังกฤษเขาก็เลยถามความรู้สึกนะคะกับเพื่อนนะคะ ภาษาญี่ปุ่นพูดว่า昨日の日本語試験はどうでしたか昨日の日本語試験はどうでしたかนะคะ昨日คือเมื่อวานใช้คำช่วยโนะมาเชื่อมนะคะเอโกชิเค็งเอโกคือภาษาอังกฤษชิเค็งคือการสอบนะคะ การสอบภาษาอังกฤษเมื่อวานนะคะ ใช้คำช่วยมามา แล้วตามด้วยโดเดสตะกะเป็นการถามถึงอดีตใช่ไหมคะอ่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ B ตอบว่าอะไรเอ่ย ยากมากเลยนะคะとても難しかったよよとっても難しかったよนะคะ อันนี้จะเป็นการแสดงความรู้สึกว่าเออว่ามันยากอะไรนะคะ ให้เพื่อนรับรู้ว่าเออมันยากเมื่อวานเราไปสอบแล้วรู้สึกว่ามันยากนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ อ่าตัวอย่างนี้ภาษาไทยพูดว่าทำงานหักโหมมากมันไม่ดีต่อสุขภาพนะอ่าอันนี้เราต้องการจะบอกเพื่อนหรือเตือนเพื่อนหรืออาจจะเตือนคนรู้จักเรานะคะ ภาษาญี่ปุ่นพูดว่า無理な仕事は体に良くないですよ。無理な仕事は体に良くないですよนะคะมุริคือการฝืนเป็นนะเคโยชิเนาะเป็นคำคุณศัพท์นะเคโยชิชิโกโตะคือการทำงานการทำงานที่หักโหมนะคะ แล้วตามด้วยคำช่วยวะคาราดะคือร่างกายนี้นะคะ แปลว่าต่อนะคะโยคุไนโยยแปลว่าดีโยคุไนแปลว่าไม่ดีคือไม่ดีต่อสุขภาพ แล้วลงท้ายด้วยเด็ดแล้วตามด้วยโยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการนำโยมาใช้นะคะอ่ะเรามาดูตัวอย่างถัดไปนะคะ ตัวอย่างนี้ดูเศร้าเลยนะคะ A บอกว่าผลสอบครั้งนี้ไม่ผ่านนะ試験の結果は不合格だった試験の結果は不合格だったนะคะ อันนี้ก็คือไปดูผลสอบแล้วมันไม่ผ่าน 試験คือการสอบใช่ไหมคะ ใช้คำช่วยโนมาเชื่อมแล้วเขกขะนะคะ เขกขะคือผลลัพธ์นะคะ ผลลัพธ์ของการสอบแล้วตามด้วยคำช่วยว่าฟุโกคาคุนะคะ โกคาคุแปลว่าผ่าน เราเติมฟุข้างหน้าไปจะแปลว่าไม่ผ่านนะคะ คือไม่ผ่านนะคะ ดัตตะคือเป็นการแสดงอดีตนะอ่า B บอกว่าอะไร B ให้กำลังใจเพื่อนนะคะ ไม่เป็นไรหรอกนะคราวหน้าพยายามกันใหม่นะ大丈夫だよ次は頑張ろう大丈夫だよ次は頑張ろう
次は頑張ろう。
大丈夫ก็คือไม่เป็นไรนะคะไดโยนะคะ เป็นการแสดงถึงความรู้สึกเนาะซึงิก็คือถัดไปแล้วก็วะนะคะกัมบาโรพยายามด้วยกันนะ เป็นการเชิญชวนเนาะบอกให้เพื่อนเออเดี๋ยวเราพยายามกันใหม่นั่นเองนะคะอ่ามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างประโยคอะไรเอ่ยฝนตกนะคะอ่าอันนี้ต้องการจะเตือนเพื่อนหรือเตือนคนรู้จักหรือเตือนคู่สนทนาเรานะคะ ถ้าเปียกฝนจะเป็นหวัดได้นะนะคะ ภาษาญี่ปุ่นพูดว่าอาเมนีนูเรตาระคาเซโอฮิคุโย
雨に濡れたら風邪をひくよ。
อาเมะแปลว่าฝน ใช้คำช่วยนี้มานูเรตาระนะคะนูเรดุแปลว่าเปียกนะคะตาระก็คือถ้านะคะผันเป็นรูปอดีตแล้วเติมละเข้าไป จะแปลว่าถ้าเปียกฝนคาเซโอฮิคุจะแปลว่าเป็นหวัดนะคะ แล้วตามด้วยโยนะคะ ก็จะบอกเขาว่าเอออย่าไปตากฝนนะพอตากฝนแล้วมันจะเป็นหวัดนั่นเองนะคะ โอเค พอเห็นภาพกันอยู่นะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูถัดไปคำถัดไป อันนี้จะมีทั้งโยและเนะอยู่ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำอธิบายกันนะคะนะคะคำว่าโยเนนะคะ เป็นคำช่วยที่ใช้จบประโยคนะคะ ใช้เน้นความคิดของผู้พูดว่าคิดอย่างนี้ แล้วพร้อมกันนั้นก็จะดึงผู้ฟังให้เห็นด้วยกับความคิดของตนเอง เป็นการทำหน้าที่การทำงานทั้งโยและเนมารวมกันนั่นเองนะคะ โยเนะนะคะ ถ้าดูผิวเผินมันจะมีความหมายใกล้เคียงกับเนะมากกว่านะคะ แต่เนื่องจากมีโยอยู่ข้างหน้าด้วย ดังนั้นความหนักแน่นในความคิด ความรู้สึกของผู้พูดอ่ะจึงจะมากกว่าเนะเฉยๆนะคะ ก็คือถ้าเราใช้โยเนะนะคะ ก็จะมีความใกล้เคียงกับคำว่าเนะนั่นเองเนาะ แต่มันจะให้ความรู้สึกมากกว่าคำว่าเนะนั่นเอง ถ้าเราใช้ทั้งสองตัวนะคะ โอเคเนาะ พอเห็นภาพกันอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ จะได้เห็นภาพกันมากขึ้น ตัวอย่างประโยคแรกนะคะ อ่า เอ บอกว่าคนนี้เท่เนาะนะคะこの人はかっこいいでしょ
この人、かっこいいでしょ？
この人ก็คือคนนี้かっこいいคือเท่ใช่ไหมคะเดโชนะคะ เป็นคำแสดงคำถามนะคะ ในที่นี้จะหมายถึงว่าเนาะเออคนนี้เท่ด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเป็นการเชิญชวนว่าเออเห็นด้วยไหมอะไรอย่างนี้นะคะ อ่า บีบอกว่า อืม ตอนนี้เขากำลังแสดงละครอยู่ใช่ไหมล่ะ อ่า บีก็บอกว่า อืม 今ドラマに出ているよね
うん。今、ドラマに出ているよね。
อันนี้ก็บอก อืม ใช่ เออ เขาหล่อนะ เขาเท่นะ อิมาคือตอนนี้นะคะ โดรามาก็คือละคร แล้วก็นิเดเตะนะคะ ก็คือแสดงละครอยู่ หรือเป็นละครที่กำลัง on air อยู่นะคะ เดเตอิรุนะคะ แล้วใช้อยู่นี้ขึ้นมานะคะ อันนี้จะเป็นการเน้นถึงความรู้สึกนะคะ แล้วก็แสดงถึงความเห็นด้วยกับ A นั่นเองนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคถัดไปนะคะ ภาษาไทยพูดว่าอาทิตย์หน้าตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพุธหยุดเนาะ อ่า เป็นการขอแสดงความคิดเห็นนะคะ หรือเป็นการยืนยันนั่นเองนะคะ来週の月曜日から水曜日まで休みですよね。来週の月曜日から水曜日まで休みですよねนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายกันนะคะ 来週คืออาทิตย์หน้าใช้คำช่วยโนมาเชื่อม 月曜日คือวันจันทร์นะคะ からก็คือตั้งแต่水曜日คือวันพุธมาเดะจนถึงนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพุธของสัปดาห์หน้า ยาสุมิคือการหยุดนะคะ เดสลงท้ายประโยคนะคะ แล้วก็อยู่เนะนะคะ เป็นการแสดงความรู้สึกพร้อมกับเป็นคำถามเชิงยืนยันนั่นเองนะคะ พอจะเห็นภาพกันอยู่นะ และตัวถัดไปนะคะ หน้านะคะ ดูคำอธิบายก่อนคำว่าน่านะคะ เป็นคำช่วยใช้จบประโยคใช้กับการพูดกับตัวเอง แสดงความหมายในการยอมรับ พร้อมกับรู้สึกประทับใจในสิ่งที่เพิ่งรับทราบหรือเพิ่งประสบพบเจอมานั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นคำช่วยจบประโยคที่จะพูดกับตัวเอง พี่ก็ใช้บ่อยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูมันใช้ยังไงนะคะ ตัวอย่างประโยคแรก คิดถึงบรรยากาศนั้นจังเลยนะ อ่า ภาษาญี่ปุ่นพูดว่านาซึกาชินะ
懐かしいなあ。
อันนี้หมายถึงนาซึกาชิคือการรำลึกถึงหรือคิดถึงบรรยากาศเก่าๆ สิ่งที่เราเคยเจอมาแล้วเราก็เหมือนไปเห็นภาพนั้นแล้วก็เหมือนเออคิดถึงบรรยากาศวันๆเก่าๆนั่นเองก็ซึ่งจะเป็นการพูดกับตัวเองนั่นเองนะคะอ่าถัดมาอานาจังน่ารักจังเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นการพูดกับตัวเองเหมือนกันอานาจังว่าคาวาอินะ
アンナちゃん、かわいいなあ。
จะเป็นการชมน้องแอนนาว่าน่ารักจังเลย แต่เป็นการพูดกับตัวเองนะคะ และตัวอย่างถัดมาอ่ะหนังสือเล่มนี้ดีจังเลยนะอ่าอ่ะโคโนโฮวาอินะ
あ、この本いいな。
ไปเจอหนังสือแล้วเห็นว่าโอ้ยหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ดีจังเลยนะคะ ก็พูดออกมานั่นเองนะคะ โอเคนะคะ น่าจะพอเห็นภาพของการเอาคำนี้ไปใช้อยู่ไม่ยากนะคะ ในกรณีที่เราอยากจะพูดกับตัวเองหรือพึมพำกับตัวเองก็ใช้คำว่าน่าลงท้ายประโยคได้เลยนะคะอ่าถัดมานะคะ かなนะคะ かなใช้ยังไงนะคะ かなนะคะจะเป็นคำช่วยใช้จบประโยค เป็นการสร้างประโยคคำถามที่ใช้พูดกับตัวเอง อันนี้ก็ใช้พูดกับตัวเองเหมือนกันค่ะอ่ะใช้ยังไงเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ ตัวอย่างประโยคแรก อันไหนอร่อยที่สุดละเนี่ยนะคะどれが一番美味しいかな
どれが一番おいしいかな？
どれคืออันไหนใช้คำช่วยกามา อิชิบังคือที่สุดนะคะ โออิชิคืออร่อย แล้วเติมคณะเข้าไป จะแปลว่าอ่าอันไหนอร่อยที่สุดเป็นการเหมือนสับสนนิดนึงเลือกไม่ถูกนะคะ ว่าจะกินอันไหนดีนะคะ ก็จะเกิดคำถามกับตัวเองนั่นเองนะคะอ่ามาดูอีกตัวอย่างนึงนะคะ เมื่อไหร่นะนะคะบางทีเราอาจจะนึกไม่ออกอ่ะเราก็อาจจะพูดกับตัวเองเอ๊ะเมื่อไหร่กันนะนะคะ ก็อันนี้ภาษาญี่ปุ่นพูดว่าอิสึคานะ
いつかな。
ซึ่งตัวนี้ก็เอามาใช้ได้เหมือนกันนะคะ เป็นการพูดกับตัวเอง และอีกหนึ่งตัวอย่างประโยคนะคะอ่าเป็นอะไรหรือเปล่านะอ่าเป็นอาจจะเป็นกังวลหรือเป็นห่วงนะไดโจบุกะนะ
大丈夫かな？
อาจจะเหมือนเกิดความรู้สึกเป็นห่วงขึ้นมานะคะ ก็เลยเอ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าเนาะอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อันนี้ก็เอามาใช้ได้เหมือนกัน โอเคนะคะ น่าจะพอเข้าใจ คำช่วยจบประโยคทั้ง ห้า คำนี้แล้วนะคะ ยังไงนะคะ ก็ลองเอาไปปรับประยุกต์ใช้กันดูนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ทางช่อง Homemade Smile Video ของเรานะคะ ก็ขอจบการนำเสนอความรู้ภาษาญี่ปุ่นไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ คราวหน้าก็ยังคงมีความรู้ภาษาญี่ปุ่นที่น่าสนใจมานำเสนอกันเช่นเคย ยังไงอย่าลืมติดตามกับเราด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้ Subscribe รีบ Subscribe เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคราวหน้านะคะ มาตาไอมาโช สวัสดีค่ะ
どうもありがとうございます。